ให้ลบล้างกันไปมันลบล้างกันบ่ได้ดอกสาวตุ้มว่าเนาะเพราะฉะนั้นกับฉันเธอก็อย่ามาเว้า ถือโอกาส <laughs> สั่งสอนเลยเด้ เจ้าบ่แม่นเวียกของเจ้าเจ้าบ่ต้องมาไกล่เกลี่ยแต่ว่าต่อไปอย่าเว้าอีก <laughs> พูดผิดชีวิตเปลี่ยนกะแม่น สวัสดีพี่น้องเนาะ พ้อกับสาวตุ้มคือเก่า สาวตุ้มเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกเฮ็ดห้องแล้วล่ะ บาดนี้ก็ลงมาห้องอ่าพับผ้า สาวตุ้มก็สิมาพับหงส์พับห่านพับช้างพับม้า <laughs> อยู่ผู้เดียว อันมาเช้าเฮ็ดงานสองคนอยู่แต่ว่าหัวหน้าไปหาหมอ ตอนนี้สาวตุ้มภาคบ่ายก็เลยอยู่ผู้เดียว เลย ฉวยโอกาสช่วงชุลมุน เฮ็ดคลิปซะเลย <laughs> เฮ็ดงานมื้อนี้ก็พอไปพอมาพอมาพอไปอยู่พี่น้องเพราะว่าอันมันเป็นแขกแขกเช็คเอาท์มีอยู่สามห้อง ที่เหลือก็เป็นแขกนอนค้างคืน การเฮ็ดงานแต่แตกต่างกันเพราะว่าถ้าแขกเช็คเอาท์เราก็ต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนอิหยังเบิดทำความสะอาด เบิดห้องเบิดซุหม้องซุบ่อนน่ะนะให้มันสะอาดเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าเปลี่ยน แฟบเปลี่ยนสบู่เนาะแต่ว่าถ้าแขกค้างคืนต่อเราก็ ดึงผ้าปูที่นอนให้มันตึงๆแล้วก็เปลี่ยนผ้า อ่า ขนหนูขนหนีให้เขาให้เพิ่นเนาะ เสร็จแล้วก็แฟบสบู่คันมันเบิดก็เติมเข้าไป น้ำคันมันเบิดก็เติมเข้าไปคันมันบ่เบิดก็เอาไว้จั่งซั้น ก็เลยง่ายขึ้นก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายมันสิได้ เฮ็ดเวียกแนวอื่นผู้เดียวส่วนเวียกที่มันเป็นเวียกหนัก ก็ฟ้าวเฮ็ดให้มันทันการเนาะหัวหน้าก็ไปหาหมอแล้วสาวตุ้มก็อยู่ผู้เดียว ก็พับหงพับห่านไป <laughs> นะคะ อัน บ่อึดแต่แนวสิเว้าตอนเฮ็ดงานอยู่นั่น คิดไปแนวนั้นแนวนี้เนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าเรื่องว่า ตัวนี้มีสกปรก เรื่องว่าการเฮ็ดงานเนาะสิ่งที่คนทำความ คนเฮ็ดห้องย้านเนาะ ย้านหลายย้านคักย้านแน่ คือห้องรกห้องสกปรก โดยเฉพาะห้องน้ำห้องส้วมเนาะ เตียงมันสกปรกเราก็รื้อออกดึงออกเปลี่ยนใหม่เราบ่แม่นคนซักผ้าเพราะฉะนั้นเราก็บ่ตื่นบ่ย้านน่ะนะ แต่ว่าคันผู้ใดขี้เดียดขี้ลายเฮ็ดงานแบบนี้บ่ได้ดอกเพราะว่าห่าลางเทื่อมันมี อั่น สารคัดหลั่งเนาะของคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็ตาม <laughs> สารคัดหลั่งคือสารที่ คือน้ำทุกอย่างที่ออกมาจากร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหงื่อจากหน้าตาจักแร้ตำร่องนมร่องเต่าง่ามขงง่ามขาน้ำปากน้ำลายน้ำจมูกน้ำตาน้ำหูอะไรก็ตามนะเขาจะเรียกสารคัดหลั่งนะคะ สารคัดหลั่งของ สิ่งที่เราเห็นอยู่ประจำสิ่งที่สาวตุ้มเห็นอยู่ประจำนี่ก็คือ สารสารคัดหลั่งของคุณผู้ชายเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ใส่ถุงรองเนาะถุงกันร้อนกันหนาว <laughs> มันก็สิเปื้อนอยู่นำหม้องอยู่หม้องนอนเนาะเราก็สิเห็น เห็นมันก็บ่เป็นหยังดอก มันบ่แม่นแนว มันบ่แม่นมันแม่นแนวน่ารังเกียจบ่มันก็รังเกียจอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดในสถานที่ ระโหฐานเนาะมันก็เรื่องของเพิ่นเพิ่นเสียเงินเสียคำแล้ว แต่ว่าคันเพิ่นสิใส่ถุงใส่ไถ่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่ว่ากลิ่นมันก็สิต่างกันเนาะ คันเพิ่นใส่ถุงใส่ไถ่รองไว้มันก็สิได้กลิ่นนั่น ถุงยางอนามัยนั่นนะมันก็สิ มันก็สิได้กลิ่นนั่นล่ะ มันบอกบ่ถูก ส่วนเพิ่นบ่ใส่แนวรองนี่คันมันแห้งมันกังแล้วนี่มันก็ มันก็บ่ได้กลิ่นแต่ว่าคันยังใหม่ยังสดอยู่มันก็คาวเนาะพี่น้อง <laughs> ห่าลางคนก็คอแข็ง นั่นล่ะแนวคนทำความสะอาดห้องพวกแม่บ้านเพิ่นย้าน สาวตุ้มก็ย้านอยู่แต่ว่ามันก็เป็นเวียกเราเนาะเราก็ต้องเฮ็ดไป แต่ว่าเราบ่ได้เป็นผู้ซักผ้าบัดนี้บ่บ่องไปย้านอีกหม้องคือ หม้องห้องน้ำห้องส้วมเนาะคันมันสกปรกรกเหี้ยหลายเนาะแนวนั้นแนวนี้เนาะ มันก็ ถามว่าขี้เดียดบ่ มันก็ขี้เดียดแหล้วเนาะขี้คนตดคนเหี่ยวคน แต่ว่ามันก็เป็นเวียก แต่ว่าเราก็มีถุงมือถุงหยังอยู่ดอก เพราะฉะนั้นก็บ่ได้ว่าสิ ไปอะไรมากมายเนาะ ย้านอันที่สองคืออันนี้ย้านที่สุดกว่ากันกว่ากองกว่าหมู่คือ ย้านว่าเปิดห้องเข้าไปแล้วบ่แม่นเห็นอันนั้นอันนี้เดะ ย้านเป็นคือบ้านเรานะพี่น้องย้านว่า นอนจมกองเลือดหรือว่าฟุบอยู่หยังซี้นะอันนี้สาวตุ้มย้านย้าน ย้านที่หนึ่งคือย้านซอยเขาบ่ได้ย้านที่สองคือย้านเพิ่นตายแล้ว แล้วมันสิติดหูติดตาเราเนาะอันนั้นคือสิ่งที่สาวตุ้มย้านที่สุด แต่ว่า ตั้งแต่ทำงานอัน โรงแรมมานี่ สิพอปีแล้วล่ะ ก็บ่ทันพ้อจักเทื่อ ว่าบ่พ้อก็พ้อหมู่หมู่ร่วมงานเพิ่นก็จกบาดมือซื่อๆแล้วก็ พ้อแขกที่อ่า เพิ่นเวลาคนเรานี่เนาะก็ ก็มีความ บ่คือกัน ผู้ลางคนนอนนี่ต้องใส่ออกซิเจน ครอบจั่งซี้เลยเดะ ทีนี้ เพิ่นก็ให้เราไปศึกษาเรียนรู้ว่าคัน คือว่าไปทำคอร์สอบรมจั่งซี้นะว่าถ้าแม่นพ้อ ลูกค้าพ้อแขกนอนอยู่หมดสตินี่เราสิเฮ็ดจั่งใดก่อนจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ มันก็มีเนาะคนเรามันก็บ่โชคดีซุคนเดะสิว่าไปซุมเรานี่หายใจเองได้กินข้าวเองได้ อั่นยามเราป่วยเจ็บเป็นเอ็นนู่นก็รักษาตามอาการมันก็ถือว่าเราโชคดีเนาะแต่ว่าผู้ลางคนนี่ต้องได้ซื้อ คันเรานอนหลับไปแล้วมันอาจสิบ่หันใจจั่งซี้นะก็ต้องใส่หน้ากากพู้นเดะ จักเพิ่นมาแต่ประเทศใดล่ะเพิ่นก็แบกหน้ากากที่เป็นท่อออกซิเจนมานำเนาะ ก็ถือว่า บ่แม่นโชคดีอยู่เดะเนาะแต่ว่าก็โชคดีไปอย่างหนึ่งคือว่า สมัยใหม่มันมีการรักษา มีการป้องกันแนวนั้นแนวนี้เนาะ ความโชคดีของคนก็คือว่าเจ้าของบ่เจ็บเป็นเอ็นอุ่น สอง ความโชคดีอันที่สองของคนเราก็คือบ่มีคนในครอบครัวเจ็บเป็นเอ็นอุ่นถึงขนาดว่า รอความตายจั่งซี้เนาะโชคดีอันที่สามก็คือ ลูกเต้าเด้าได้เป็นคนรู้ผู้ดีเนาะ ไป นำร่องนำรอยอันเรา ขีดเส้นไว้ ก็ถือว่าเป็นโชคดี โชคดีข้อที่สี่ก็คือว่าบ่มีญาติพี่น้องอยู่ในคุกในตารางเนาะ โชคดีอันที่ห้าก็คือ มีลมหายใจ หากินเองได้บ่ได้พึ่ง เพิ่งก็หั้งว่าเพิ่งอยู่หั้งบ่ได้พึ่งมากมายนะคัน ไปได้จั่งเอาเองก็พอไปก็ไปจั่งซี้นะแต่ว่า ให้พึ่งเขาเจ้านั่นมันก็มีอยู่หั้นล่ะแนวพึ่งเนาะ คนเราเกิดมาก็ต้องพึ่งกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคือว่านั่นล่ะมันสิ ตายผู้เดียวมันก็ตายได้อยู่ดอกสาวตุ้มพอกผูกคอตายอยู่นี่ก็สิตายผู้เดียวนั่นล่ะแต่ว่าผู้มาปลดลงก็สิแม่นผู้อยู่ <laughs> โอ้ยเนาะเว้าไปเว้ามาก็ได้บ่มีสาระอะไรมากมายดอกเพราะว่าสาวตุ้ม พับผ้าแล้วก็รอเวลากลับบ้านเนาะ พับผ้าไปนั่งไปเพราะว่าเวียกแนวอื่นมันแล้วแล้วนะ ก็เลยมานั่งพับผ้าอยู่ห้องพับผ้า นั่นล่ะเว้าพื้นความการทำงานของคนความที่ย้านอันนั้นอันนี้นี่ล่ะมันก็ต้องเตรียมพร้อมให้เบิดเนาะคนเรา กับอีกอย่างหนึ่งคือย้าน ก็ย้านเพื่อนร่วมงานย้านบ่ถูกใจเขานี่ล่ะอันส่วนเรานั่นเขาบ่ถูกใจเรามันบ่เป็นหยังดอก คันคันเราบ่ถูกใจเขาแล้วมันยาก ยากหยังว่าติการทำงานนำหมู่มีหมู่มีกองนี่มันต้องระวังเดะ ว่าแนวนั้นเพิ่นบ่มักแนวนี้เพิ่นบ่มักเราก็โดยเฉพาะเจ้านายจั่งซี้เนาะ เราก็พยายามอย่าเฮ็ดให้มันบ่ถูกใจเขาบ่ถูกใจเราเราก็ยังว่า หลุดหลวมลงไปได้เนาะพี่น้อง บาดนี้การเว้าการจาจั่งซี้ ห่าลางเทื่อเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันได้รู้จักเราเนาะคันเราสิไปเว้า แบบว่าบุคลิกของเรา คันเราเป็นคนขวานผ่าซาก การทำงานเป็นหมู่เป็นทีมจั่งซี้ เราก็ต้องแฮ่งระวัง เพราะว่าคันเราเว้าหยัง เว้าผิดชีวิตเปลี่ยนเนาะเว้าเว้าพื้นว่า อั่นว่าพูดผิดชีวิตเปลี่ยนเนาะ มันมีพ่อครัวใหม่เข้ามาผู้หนึ่ง มาใหม่สงสัยเบิ่งท่าทางนี่สิเป็นรุ่นน้องสาวตุ้มอยู่ เพิ่นเป็นคนอิตาลี เพราะว่าโรงแรมนี่เจ้าของเพิ่นเป็นอิตาลีเนาะ ร้านอาหารเพิ่นก็เป็นร้านอาหารอิตาลี พ่อครัวแม่ครัวต่างต่างก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นคนอิตาลี เขาเจ้าอยู่ในนี้เขาเจ้าเว้าภาษาอิตาลีกันส่วนส่วนหลาย แต่ว่าเพิ่นก็เว้าภาษาฝรั่งเศสนำสาวตุ้มอยู่ดอก แต่ว่าพ่อครัวใหม่นี่เพิ่นเว้าภาษาฝรั่งเศสบ่เป็น เพิ่นฮอกก็มาแต่อิตาลี เพราะว่าเพิ่นจบจากพ่อครัวแล้วนี่เพิ่นก็ไปทำงานอยู่ อ่า อังกฤษ เพิ่นก็เว้าภาษาอังกฤษ สาวตุ้มก็พอเว้าได้อยู่ภาษาอังกฤษ เพิ่นก็ ก็ได้เว้ากันอยู่ได้สวัสดีสวัสนั่นกันอยู่ บัดนี้ มีอยู่มื้อหนึ่งเมื่อวานนี่ล่ะ สาวตุ้มก็ขึ้นไปเอาอาหารอยู่เทิงในครัวเนาะ ไปกับหัวหน้าแม่บ้านนี่ล่ะ ไปเอาแนวกิน สาวตุ้มก็เป็นคนลวงในครัว ไปส่องเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สาวตุ้มมักเบิ่งพ่อครัวเขาเจ้าเฮ็ดแนวกินน่ะนะ แล้วก็ถามเพิ่นว่าอิหยังนั่นอิหยังนี่จั่งซี้นะ พ่อครัวผู้ใหม่นี่เพิ่นละว่า เฮ้ย ออกไปออกไปว่าซั้น เว้าภาษาอังกฤษ เพิ่นเป็นพ่อครัวมือสองเดะ พ่อครัวมือแรกเป็นสนิทกับสาวตุ้ม ออกไปออกไปว่าซั้น ก็เลยว่าเอ้าออกไป พู้นพู้นพู้นไปยืนอยู่พู้นอย่ามายืนอยู่ใกล้หม้อใกล้แหกว่าซั้น มึงเข้ามามึงคือบ่ใส่หมวกว่าซั้น เอ้าเจ้าคือบ่ใส่ซั้นน่ะเจ้าเป็นพ่อครัวว่าซั้นสาวตุ้มว่า บ่ปาก แต่ว่าไล่สาวตุ้มออกหนี สาวตุ้มก็โอเคก็คันเพราะว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่เขาเนาะ ก็เลยถอยออกมา บาดเพิ่นว่าฉันเป็นคนแนวนี้ ฉันเป็นคนตรง ฉันเป็นคนเว้าตรง อย่ามา เพิ่นว่าอิหยังเนาะ อย่ามา อั่น หยอกกับฉันได้ว่าซั้น สาวตุ้มก็เลยว่าโอเคบ่หยอกก็บ่หยอก แต่ว่า เจ้าก็เว้านำข้อยดีดีก็ได้ตั่ว สิมาร้องใส่อิหยังจั่งซี้นะ สาวตุ้มก็เลย ไปห้องพักเจ้าของ น้ำตาหงหน่วยเดะ <laughs> สาวตุ้มเป็นคนอ่อนไหวเนาะ น้ำตาหงหน่วย หัวหน้าแม่บ้านก็แล่นนำลงมา เพราะว่าอยู่ในหั้นแม่ครัวห้าคน พ่อครัวแม่ครัวห้าคน ผู้ช่วยแม่ครัวจั่งซี้นะ แล้วก็เด็กน้อย พวกเสิร์ฟพวกหยัง อันนี้มันมีรอย อันนี้มันมีสกปรกก็บ่เอา ก็เอาไปทิ้ง เพิ่นก็แล่นนำลงมาหัวหน้าแม่ครัวเนาะ เลาก็ว่า อั่น มึงเป็นจั่งใดตุ้มว่าซั้น เออ เลาเว้าหยอกรึเลาเว้าอีหลี สาวตุ้มว่าเนาะ ถ้าเลาเว้าหยอกนี่สาวตุ้มบ่ทันได้รู้จักเลาคักเดะ เลาซะมาสิกล้าเว้าหยอกรุนแรงแท้จั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าเลาเว้าอีหลีนี่ ก็ถือว่ารุนแรงอยู่ เพราะว่ามันมีทางออกที่แบบลักษณะเว้าให้มันนุ่มนวลม่วนหูกว่านี้อยู่ บ่จำเป็นต้องมาตะคอกกันจั่งซี้นะ เพราะว่าสาวตุ้มบ่แม่นคนมักคนตะคอก แล้วก็สาวตุ้มเป็นคนเว้าม่วนเนาะ มัก เจ้าของก็มักคนเว้าม่วนนำ <laughs> ก็เลย ก็เลยบ่มัก เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิขึ้นไปเดี๋ยวนี้ล่ะว่าซั้น เพิ่นก็เลยขึ้นไป ไปถามพ่อครัวมือสอง ในอีกสี่ห้ามื้อนี่เพิ่นสิเป็นพ่อครัวมือแรก เพราะว่าพ่อครัวมือหนึ่งเพิ่นบ่พอใจเจ้านายเพิ่นสิลาออก เพิ่นลาออกแล้วล่ะ เพิ่นก็สิแล้ววันที่ ออกมื้อสุดท้ายคือมื้อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาเนาะ หัวหน้าแม่บ้านก็ขึ้นไปเทิงเรือน ขึ้นไปร้านอาหาร อันนี้มันอยู่ชั้นใต้ดิน ชั้น เพิ่นถามว่าว่างหั้นเจ้าด่า อั่น ลูกน้องข้อยติว่าซั้น เจ้าเว้าอีหลีรึเจ้าเว้าอีเล่นว่าซั้น ฉันหยอกซื่อซื่อว่าซั้นเพิ่นว่า หยอกจั่งใดเจ้าคือเว้ารุนแรงแท้ว่าซั้น ก็ลักษณะว่าไปต่อว่านี่ล่ะ แล้วก็สิไปขอให้ ให้พ่อครัวมาขอโทษ สาวตุ้มก็บ่ได้สนใจก็ขึ้นไปทางเทิง เทิงหมายถึงชั้นสี่ ออฟฟิศสาวตุ้มอยู่ชั้นสี่ก็มี สาวตุ้มก็เลยไปนั่งสงบสติอารมณ์อยู่หั้น ทางในมัน มันมีความรู้สึกว่าบ่สดชื่นแล้วนะ มัน มัน มันเศร้าใจไปแล้ว น้ำตาก็ย้อยเดะ <laughs> น้ำตาก็ย้อยแซงแซะแซงแซะ ก็มีความว่า คือว่าบ่ได้ไหล น้ำตาบ่ได้ไหลพรากพรากนะ แต่ว่ามันก็มีเล็ดลอดออกมา ผู้อื่นเขาก็เห็นเขาก็รู้ แล้วก็มีหลายคนเขาก็ตกใจตะ ตะพึงตะพืดกันว่า เอ้า คือเว้าแนวนี้จั่งซี้นะ แต่ว่าสาวตุ้มเครียดบ่ บ่เครียด แต่ว่าน้อยใจว่าเลาบ่น่าสิเว้าแบบนั้นจั่งซี้นะ บัดสาวตุ้มก็ขึ้นไปชั้นสี่ หัวหน้าแม่บ้านเพิ่นก็พาผู้ชายผู้นั้นลงมานี่ล่ะคิดว่า แต่ว่าสาวตุ้มอยู่เทิงชั้นสี่เพิ่นก็เลยนำขึ้นไป ไปขอโทษยกมือไหว้เจ้าก้อเจ้าก้อ ฉันขอโทษเธอ ฉัน สาวตุ้มก็เลยว่า เธอบ่รู้จักฉัน ฉันก็บ่รู้จักเธอ เธอฮอดแต่มาทำงานได้สี่มื้อ เธอมาตะคอกฉันแบบนี้มันบ่ถูกต้อง หรือว่าแม่นเธอสิทำงานอยู่นี่เป็นปีสิบปีแล้วก็ช่าง เธออย่ามาตะคอกกันแบบนั้น มันบ่สวยงาม มันบ่แม่น มันบ่แม่นแนวดี สาวตุ้มว่าจั่งซี้เนาะ เธอรู้บ่ว่าคำเว้าคำหนึ่งประโยคหนึ่งของเธอนั่นสามารถฆ่าฉันได้ แล้วคำเว้าของเธอประโยคหนึ่งหรือคำหนึ่งน่ะ ฉันก็ฆ่าเธอได้คือกัน สาวตุ้มว่าจั่งซี้ โอ๊ย ขอโทษ ขอโทษ ฉันขอโทษ ฉัน ฉันมักเมืองไทย ฉันมักคนไทย ฉันทำงานมากับคนหลายประเทศ สาวตุ้มว่าบ่เกี่ยวกันเลยกับมักเมืองไทยหรือทำงานมาหลายประเทศ อันนี้มันเป็นบุคลิกของเธอ การเว้าการจาของเธอมันต้องนุ่มนวลม่วนหูกว่านี้ อย่า อย่ามาเว้ากับฉันแบบนี้ ฉันบ่มัก แล้วก็ แล้วก็ฉันก็บ่เคยเว้ากับเธอแบบนี้นะ เธอก็เลยว่าฉันขอโทษ ฉันขอโทษ เดี๋ยวฉันสิเอาไอติมช็อกโกแลตมาให้เธอกินเพื่อเป็นการขอโทษเด้อ <laughs> สาวตุ้มก็เลยว่า ไอติมช็อกโกแลตนั้นเป็นของเจ้านาย มันบ่แม่นของเธอ ถึงเธอเก็บไอติมนั้นไว้กินเองซะ ฉันบ่กินของเธอดอก ฉันบ่กินของเจ้านายดอก อ้าวเธอฉันสิเฮ็ดจั่งใดเธอจั่งสิอั่นฉันจั่งสิอั่นขอโทษเธอสำเร็จ เธอก็ขอโทษฉันแล้ว แล้วก็จบกันไป อันบ่ต้องเอาไอติมมาขอโทษบ่ต้อง เธอก็ขอโทษไปแล้วเรียบร้อย ฉันก็ยกโทษให้เธอ ถามว่าฉันโกรธบ่ฉันบ่โกรธ แต่ว่าฉันน้อยใจแล้วก็ แล้วก็ฉันบ่ลืม ให้ลืมฉันบ่ลืม ให้ลบล้างกันไป มันลบล้างกันบ่ได้ดอกสาวตุ้มว่าเนาะ เพราะฉะนั้น ทีหลังเธอก็อย่าไปเว้ากับไผโดยเฉพาะกับฉันเธอก็อย่ามาเว้า ถึงแม้นเธอสิออกไปอยู่ไสแล้ว หรือว่าฉันออกไปแล้ว เธอก็อย่าไปเว้ากับผู้อื่น มันบ่อันนี้เนาะสาวตุ้มก็ถือโอกาส <laughs> สั่งสอนเลยเดะ หัวหน้าบ้านเราเขาก็สิเอิ้นกัปตันเนาะ หัวหน้าร้านอาหารนั่นนี่นู่นก็มาบอกมาเว้ามาขอโทษนะ สาวตุ้มก็เลยว่าหมู่เจ้าบ่แม่นเวียกของเจ้า เจ้าบ่ต้องมาไกล่เกลี่ย เจ้าบ่ต้องมาขอโทษข้อย เพราะว่าคนที่เขาสิเป็นคนมาขอโทษ คนสิเป็นคนมาเว้านั่นคือคนคนนี้ ในเมื่อมันเว้าไปแล้ว มันก็เว้าไปแล้ว แต่ว่าต่อไปอย่าเว้าอีก <laughs> สาวตุ้มว่าสามสี่มื้อมานี้เธอเห็นหน้าอยู่ไสเธอก็ยกมือปลกปลกนะไหว้ขอโทษขอโทษสาวตุ้มว่าเซาลืมมันไปแล้วบ่ต้องมาเว้าอีก แล้วก็พยายามสิเอาเครื่องดื่มมาให้สาวตุ้มดื่มอิหยังซี้นะ เขาก็สิถามคนก็บ่จักละว่าสาวตุ้มมักไหมไทยมักนั่นมักนี่จั่งซี้นะ เอาขนมมาให้กิน เอาช็อกโกแลตมาให้กิน เอาของหวานมาให้กินจั่งซี้นะ สาวตุ้มก็บ่กิน เพราะฉะนั้นนี่พูดผิดชีวิตเปลี่ยนก็แม่น เว้าบ่เข้าหูก็เฮ็ดให้ขุ่นเคืองก็แม่น ข้อคิดมื้อนี้สาวตุ้มสิฝากไว้ว่า การที่เราสิเว้าอิหยังออกไปหรือสิเว้ากับไผก็ช่างเนาะ ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา บ่แม่นว่าสักแต่สิเว้าสักแต่สิปกปก ห่าลางเทื่อนี่ ว่าบ่อันนี้เพิ่นว่า คนเรามันฆ่ากันได้เนาะ เว้าเท่านี้ล่ะก็ฆ่ากัน แต่ว่าสาวตุ้มบ่ไปฆ่าไผดอก ซุมื้อนี้ หันใจก็สิตายแล้วยังสิไปฆ่าเขาอยู่ <laughs> ก็ฝากเพื่อนฝากหมู่ฝากพวกไว้เนาะว่าการเว้านำคน เว้าให้มันม่วน เว้าให้มันคล่องหู เว้าหยอกเว้าหัวคันเรารู้จักเพิ่นแล้วเราจั่งหยอก คันเราบ่รู้จักเราอย่าไปหยอก กับสาวตุ้มนี่ก็หยอกได้อยู่ คันเรารู้จักกัน คันเราบ่รู้จักกันนั่นอย่ามาหยอกอย่ามาต้อย คันต้อยแล้วถูกศอกนะ <laughs> ซั้นล่ะก็เลยมาเว้าสู่ฟัง การทำงานก็คือบอก ผ่านไปได้ด้วยดี มีความสุขอยู่มื้อนี้ จักหน่อยนี่ก็สิเปลี่ยนเสื้อผ้าก็สิแซงแซะแซงแซะเมือบ้านเดะ ก่อนสิเมือก็สิไปแวะตลาดตะลีซะก่อน ก็ฝากหมู่พวกเพื่อนฝูงไว้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามสาวตุ้มเป็นกำลังใจแล้วก็สิ่งที่สาวตุ้มเว้าหั่นก็เก็บไปคิดมันเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคันเฮานำไปคิดเนาะนำไปคิดนำไปไปคิดอ่านเบิ่งนะว่าการที่เฮาเว้านำคนม่วนๆนี่มันมันสิราคาจักบาทเองสินะแล้วการที่เฮาเว้านำคนบ่ม่วนนี่มันเฮ็ดให้เขาเจ็บนี่มันก็แม่นอยู่เฮาเฮาบ่ได้ผิดกันเฮาบ่ได้เถียงกันเฮาอย่าไปเฮ็ดให้เขาเจ็บเถาะซุมื้อนี้สาวตุ้มก็สิหาทางอยู่เมาะๆแมะๆขี้คร้านลำลีลำไรนำคนแต่ว่าเอ้าคือเครียดซั้นน่ะบ่ได้เครียดดอกมันน้อยใจซื่ออภัยให้เลาแล้วยกโทษให้เลาแล้วแต่ว่าให้ลืมบ่ลืมนะสาวตุ้มเป็นคนบ่ลืมหยังง่ายๆเจ็บก็บ่ลืมสุขก็บ่ลืมมันเป็นจั่งใดล่ะบอกบ่ถูกซั้นล่ะเด้อพบกันใหม่พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฟังม่วนๆฟังไปเป็นข้อคิดฟังฟังว่ามันนำไปปฏิบัติกับชีวิตประจำวันเฮาได้นะนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็สิเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรเมือบ้านสวัสดีค่ะ <laughs>